เอาพ่อบ่ซิมพูดธรรมดาเลย
อืม เออมีซีชิมแบบซีแซ่บบ่แซ่บกันให้มันฮู้บ่แล้วนะ
เออ
อืม
เอาเข้าอะไรต้องเติมปลาแดกก็สั่งปุ๊กปุ๊กแล้ว
บ่นะเฮาของใจตั้งแต่เมื่อคืนนี่เห็นเจ้าเว้าไทยๆ
อ๋อ เป็นเคยเป็นเคย
เจ้าเป็นคนไทย
แม่นแม่นแม่น
บ้าบาทนี่
เอาไว้ชิมแม่นี่
พี่น้องเอ้ย มาจากจังหวัดใดไอ้
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี พี่น้องเอ้ยเป็นบ่
เคยไปเล่นอยู่ปะ
ฮะ
เคยไปเล่นอยู่
บ่เคยจักเทื่อ ยี่ห้อนี้ได้เหมือนนั่นกะเพิ่นชื่อใช้มือเพิ่นมานะ อ่าแล้วก็อืม
เด้แนวกิน
เอาแต่วันนี้เบื่อบ่ใช่ โน่ตายเอออายุยะอายุดงึดเด้พุ่นน่ะนะ
นี่นะไปนี่
อ้วนจับมาแน่ผู้ ผู้
มาเฮ้ยน่ะ
ผู้โชคผู้เชื่อฮะเด้
ยังไงนะให้กันยัง
โอ้
เอ๊ะ
เออ
ดินซ่อนกันบ่วะ
นี่นะบ่ยาว
ฮะ
อืม
มาก็ยืดขึ้นมาดิ
อืม
พอยังถือหัวเลยก็นะ
โอ้
แม่กล้าเนาะ
อ่า
เออบ่กล้าแล้วเนาะ
ไอ้ ฮะ
บ่เด้งกับเจือได้เด้งเข้า
บ่หาหากะสิมีเวะยาซะ
เออเพราะเราต้องขอบใจข่อยเด้น่ะข่อยเห็นแล้วนะ
ข่อยเห็นแล้วว่าจะ
โยนมาแย่อยู่ยาว
อ่ะ
ฮะ
อยู่เนาะ
นี่ยังนะ
ฮะ
เห็นยังอ่ะ
เจะเห็นเรา
บ่
เห็นตอนไหนนะ
โอ้ยกะเฮ็ดตอนนั้นแหละ
ห่วยไปสอบสวนได้นี่เอาจะว่าเห็นเจ้าว่าดีๆไหม
เออดีนะ
เออเห็นตอนไหนนี่ ไม่กินงัวได้นี่
บ่ตะกี้พุ่นแหละ
โอ้กินงัว
เออคุณลูกชาววิญา
อ่า
อย่าหยัง
อย่าบอกอะไร หายรถลูกหายรถว่ามัน
อ่า
เฮ็ดตะกี้ผู้
หายรถลูกหายรถ
ข่อยเฮ็ดแต่ปีนบัดตุท่าข่อยเฮ็ดนะ
อืม
อย่าบอก
โอ้ ส่งใหญ่เด้บ่ยาว
อย่าบอกกลัวอายเขากลัว
ตายช่องคอยโดด
นานนี่
อ่า อ่าครับเอาเอาเอาคลิปนี้พี่น้องไอ้เลื่อนผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อเออเอาสบายดีเด้อบัดทุกผู้ทุกคน ก็ถ่ายคลิปได้ได้นี่ได้
เออเนาะ
เออ กันสิกเอากเอาเด้อช้าเนาะเออพี่น้องบ่เป็นหยังดอกเรื่องธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
เอา
เออ
ตะกี้เนาะ
อืมข่อยมานอนอยู่ห้องหมอนี่ก็ บ่ได้บ่ยาวเว้ย เรื่องตะกี้มันก็ขัดแย้งกันอยู่
บ่บ่
ผัวว่าแบบหนึ่งเมียว่าแบบหนึ่ง
อ่านเด้
เดี๋ยวครับ
บัดไพ่บอกความจริงบัดนี้มันต้องมีมันต้องมีคนนึงตัวเนาะ
อ่า
อ่าผัวว่า ชุดหัว
เออ
เมียพระบ่มีขี้แรงไปช่างหัว
เว้าความจริงก็เว้าไปเบิดแน่เนาะอืมแหม
อืมอืม
ว่าหลายอยู่นะตะกี้เนาะ
ไปหาหมู
หมู่จะจำเอาแต่อันเดียวนะ
อ่า
ได้อยู่
ชวนลายมันจะจำมาแต่เรื่องขี่ได้นะ
อ่า
อ่า
มันมีเรื่องงามไม่จำ
ยังไงดี
ยังนะ
ทางไปเก่งก่อน
เออน้ำท่วม
คือขี่รถ
โอ้ยามนี่ได้น้ำ
น้ำซุยบ่
น้ำซุยแล้ว
น้ำซุย
ท่วมบ่
ในในมันฝนตกแห้ง
แล้วได้
ทางลัดไปกันก่อน แต่มันทางที่ลงทางซุยก็ไม่ได้ท่วม
แข่งกันบ่คือว่า
อ่าโตพี่น้องมาตุ่มมาโฮมกันรถ เต็มมายาว่าเปลี่ยนห้องใหญ่เลยนี่ เออแต่คือห้องน้อยห้องก้อนนะก็
นี่นางหนาหอมเลย
แต่พอคนต้องบิวกาพอแห้งแต่ว่า
โอ้
สายย่อ
หายแล้ว
บิวน้อยบิวใหญ่
เขาว่าจะอ้วนลูก
อืมอืม
เออได้การ
คือไม่อ้วนเลย แพ้กันบัด
เออเฮ็ดตุกปุกอยู่
ขนาดเอาลี่
คือกันหมดเลย
เอาลี่เบ้าชื่อชื่อหนาแล้ว
อืม
ยาคือตุ้ยคือยังยาเลยยาแล้วยาเลย
เฮ็ดไปได้เฮ็ดได้เฮ็ดไปได้น่ะ
ได้ไปได้เพชรไปนะแบบนี้นะใช่เอาดิ เอาดิเอาดิ
<laughs>
เอาลี่เบ้าไผ่เอาลี่เบ้าไผ่
อันนี้บ่ไผตุ้ยน่ะ
ไม่อ้วน
อ่าแต่ว่าไม่อ้วนบ่ได้ตุ้ยบ่ลูก
เอาหุ่นดีป่ะกับคนเอาหุ่นดีแล้ว แม่หรอ
ให้งามไม่อ้วนก็จะไม่งาม
แม่เพิ่นแน่ตัวนี้
ฮะ
แม่อ้วน
ไม่อ้วนเออ
แม่
เป็นไงหิวข้าวบ่
ได้มาบุญสารวัตร
เข้ามากินน้ำ
ลงไปชื่อข้าวมากินนะใช่ปะ
เนาะ
มาหิวข้าวหิวน้ำเนาะ
ลงบ่จะลงบ่
ขาวนี่
อืม
ลงบ่
น่ะลงไปลงที่เป็นหยังออกกำลังกงกำลังกายเนาะ เออก็ช่วยกันว่าลูกชองในเฮากะบ่ได้เงินในคำชื่อนมชื่อหยังให้ลูก มันก็บ่มันก็บ่นักหนานะว่าอย่างลงช่วงนี้สิกะเนาะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวได้จ้ะ เออ มากะ ก็บ่ได้นั่นนะวะ
อยู่ว่าก่อนคนละห่อเลยอยู่ลงเลยก็ได้ไป
อืม
ไปเลยว่ะ
มันช่วยกันมาอยู่อืม
โอ้น่าเหรอ
เด้อเขาถ่ายกินอยู่เด้อเลยยัง
อ๋อเจ้าพี่น้องไอ้หลายหลายตรงไหนพุ่น อ้าวโอ้ย พอดีสนามชุดบอลหนึง
ท่านชู เนาะชุดเลย
มันบ่มีได้ คนไข่หลายช่วงนี้
เขาเขาเข้ามาไม่ได้เห็นแต่ดูคนเจ็บคนป่วยเนาะ
โอ้ยจะมาเบิ่งชนนี่ซื้อ
ได้มา
อ้าโธ่
บานประตูเอาไว้ก่อน
เนาะ
นี่
พี่น้องเลยแต่เพราะว่ามันน่าเคยบานบักตัวบักตูนะ เออเบิ่ง
เออไปจัด
โมงเบิ่งยามนะกว่านี่
ฝนสิตกเลยเนาะ
เออ
แม่นแหละ
ตาย ลึกเนาะ
ตกลึกพระพี่น้องเจ้าเนาะ
อื ม
อิ่มแล้วก็ว่า คุณบ่หันค่าคุณบ่
นี่แหละนี่แหละ
เอาเนาะ
ไปใช้หันได้บ่เตียง
อ่า พูนพูนพูน
ลมมาแหละ
อ่า ก็เบิ่งนึกว่ามือชี้ก็บ่ได้เบิ่งมือจักนี่ เออ
นะ ดูหน้าต่างไปเจาะเบิ่งอยู่ไกลนะ ไปเบิ่งบ่
ไก่ใช่น่ะ
บ่ขอยันเขานักไปแล้วจ้ะ
อืม
เก่งขึ้นเนาะ บ่เราบ่ได้ซื้อ เออ
ใช้ใช้ใช้
ไม่กระเบื้อพูด
เอาไปยังไก่นี่
อยู่ในเฮือนมันบ่อยู่มันอยู่ในห้องมันบ่ไป ห้องพุ่นละ
เดี๋ยวนี่โอ๊ยไปแล้วจ๊ะ
ใช่น่ะ
นี่กระปุก ใส่ถุงแยงอยู่
ไก่ไผ่
บ่มีซุ้งคือหยังแท้
ฮะ
ฮะ
ไก่ไผ่นี่
ไก่
ตัวนั้นคือบ่ตีงตัว
มาแต่กับแม่น้องเอิง
อื
ไก่ต๊อกตัวนั้นไก่นี่
ม เอาเฮ้ยเอามาจะใช้เหล้าให้บ่
น้องอามใช้ไก่ไปสิก็มี
เฮ้ยเบิ่งไก่ยังน่ะ
อื ม
ขี่เฉพาะก็บ่ได้ไปจัก
ไก่สองขาเฮ้ยไก่ตอกนั่นกับไก่แจ้ซ้ำนี้ได้นี่ซ้ำปั้น
ไก่ต๊อก ไก่สวยงาม
เอาอืม
ไก่มันแพ้ได้ไก่นี่
แม่นไก่ต๊อก
ไก่สองขามีจักโต นี่สี่ขา
โอ้เพลง เพลงพักแล้วเตียง เป็นหยังเนาะ
อ่า
พักรถบ้านบ่
ฮะ
นั่นเลย
เออ
มามาหลายเอาแม่
เออบตีเราแล้วเนาะ
บ่
ข่อยนี่ยอมแล้ว
ยุบอยู่เราอ่ะ
บ่เราเห็นเราเห็นมาหลายที่คือสิเบิดหลายเติบอยู่ดอกของข่อยเราวะ
เอออุ่นอุ่นอุ่นเอาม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 าขอยอุ่นเห็นไหม
กินยังกินยังเอามามามา
ตัวนี้จอง
อืม
แกกันที่
ไว้พี่น้อง
โอ้เสียงจำถุงใหญ่เต้
เอาแม่ตัวใหญ่แต่มาสู้อุ่นให้
นั่นล่ะตัวเท่าไหร่น่ะ
เจ็ดสิบ
เออเอามาเอามา มันยาก
มีมีตำหนึ่งในอันไอ้
อ่าตำบักถั่วตำบักหุ่งตำบักแตงตำข้าวปุ้นตำซั่ว
ตำกล้วย อัน อันนี้ปลาอย่างนี้นะปลาหางขาวบ่นี่นะ
อืม ตำกล้วยห้านพูดมาบุญ
แต่ตำกล้วยเนี่ยบ่มีหรอก
ห้านพูด
ปลาหางขาว
ฮะ มี ไปชื่ออยู่มันมีสองห้านสามห้านผู้ห้านตำ
ก็
มีบ่
ปิ้งเท่าไรเนาะนี่
อืม
เศร้าห้า
เราหาตัวนี้
เนาะอ่อนเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้นี่ไก่ไก่ล้านแท้บ่อย
มันไอ้ไก่ไปไปไปไก่สี่เลยผสมผสมไก่ล่านั่นแหละ
โอ้บ่แม่นใช่ บ่แม่นบ่บ่
สามสายพันธุ์
แม่นแม่น
กูสิซื้อไปให้เมียข่อย
ไทยลาว
คลำ
แม่นแม่น
เวียด
บ่ได้แล้วบ่เตียงก็บ่ได้
อืม
ผมคักปานใด
ไทยลาวเวียดเนาะ
ครอบครัวก่อนตัวนี้
ไทยลาวเวียดผู้
แม่น
บ่ไปเลยเจ้ากันเนาะ
สามสายพันธุ์เนี่ย
อื
พี่ได้บ่เสียง
ม
ที่พี่มาอุ่นอยู่พี่
จังนะ
ลุกก็เอามาพี่แซ่บเด้ปลาดุก
อืม
ใช่บ่ ผลมาบ่นี่ เออ แปลกแปลกเลย
ตำติมเด้เพิ่นเอาอีบ่อทั้งผู้หญิงมายาทั้งเทิง
เนาะ
เนาะก็บ่ยิงก็บ่กินบ่ซะ
อ้วน
สั่งเอา ตำจักตำจักใดก็ได้ไปกินกับปูกับปลาแหล้ว
ตำ
อืม อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย นี่เด้นี่น่ะ มากไปสั่งจากคุลูคิรีอยู่น่ะ อ่า นี่นี่
เออ
อ่ามีตำกล้วยบ่
มี
น่า
ตำ
ตำ
เอาตำหยัง
ตำ
ตำยกโล
ตำหยัง
ตำมักพร้าว
เปล่าตำมันว่าจะนอนสั่งเบื่อตำหัวเจ้าเนี่ย
อ้าว
ตำเอาตำมะกล้วยบ่
ตำ
ตำกล้วยตำกล้วย
โอ้ย
ไอ้จะตำตำอยู่นี่เนาะ
ตำแซ่บๆแล้วตำให้ผู้บ่าวเด้อ
อืม อ่าน
เอาเผ็ดบ่เอาพอดีกิน
อ่า
ฮะ
มีแต่ผู้บ่าวทั้งนั้นเด้
ผู้บ่าว
ไอ้
อนะ
ผู้บ่าวเมียติดได้นี่
ผู้ที่แช่ เดี๋ยวเด้อ
เมียติดก็เอานะ
ลูกลูกสอง
ลูกสอง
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 ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
เออรวมกัน
ลูกสอง
สอง
รวมกันแล้วลูกหก
ลูกหนึ่ง
พูด
บ่มีไผแพ้ข่อยบ่ได้นี่บ่มีไผแพ้ข่อย
เจ้าสารจันน่ะ
ข่อยสาม
ว้า
เอาเอาพอดีกินเนาะ
เอออย่าอย่าจะอย่า
แถมแถมยังลูกต่างประเทศอีกวะ
อืม
ลูกคนลูกอินเดียอีกวะ
อืมบ่
นี่จะบอกเดียวว่าเนาะเอาเลย
อื
นี่จะบอกเดียวสองลูก
อัน คิดว่าท้าว่าเดียวนี่หาจักปี อ่าเอาเอาอันเอาผัวฮะ
โดย
เอาแต่นั่น
ยังมา
หกปี
มา
อ๋อมันหัวมุนบดบ่ปัน
โอ้ยบ่ได้ใช้งานผมเลย มันสิออกเลขมาก
เออ
ใส่งานหน่อยบ่
เออ เป็นยังไงคือบริษัทงานเรื่อย
เอาเข้าไปเวียกดูออกน้อกดู
โอ
ออกตั้งสามมาบ่ยังบ่บริษัทงานหลาย
เด้
เนาะ
บ่บ่บ่อัน
บ่โดนๆเถื่อ
บ่อันเนี้ย อันถามมันก็เท่าเท่าไรก็น่าผัวพวน
สิบหกสิบหก
อ๋อคนได้ยินว่าหกนะหูฟาดแต่หูฟาด
สิบหก
เออ
อ๋ออย่าง
กำลังเนาะ
แน่นอน
เพราะว่าทุกเจ้านั้นซูซีกันเลยแบบวันนี้ไผเถาไว้หนุ่มไปนำกันเดี๋ยวซูซีกันเลยื
อ มโอ้เจ้าว่าผู้หนึ่งเท่ามันก็เครียดอะไร
เออ
อ่า
มีแต่คนในห้องมีแต่ผู้บ่าวซะ
อ่าแต่ว่า
ได้เลย
ผู้หนึ่งว่าบักใดบักหนึ่งเท่านี่โอ้ยเรียบร้อยรถ
ลูกหนึ่งลูกสองก็กำลังผู้บ่าว
โอ้ย
ผู้บ่าวได้ไปใส่กับเพิ่นมีแต่ว่าผู้บ่าวเลย
มันมันมันนี่ได้ไม่ค่านะปากหวานนะนี่ เออ
หวานคนบะ
แน่นอนไม่แน่นอนใส่
ไม่ได้อาบน้ำบ่
เปรี้ยวนี่แหละ ใส่มะนาวร้ายกับเปรี้ยวนี่แหละ
เดี๋ยว เอายังอีกปิ้งหม่ำ
มั่มมั่ม
ปิ้งน้ำจกหมกแหละ
โอ้หม่ำจุงมกบ่
มีโอ้ยบอกไป
เนาะไปกล้วยแก่เนาะ
จักปีแล้วตอนนี้
คนฮักกระเหิม
บ่แม่
มันมีเฮิมมีอยู่บ่อยู่นี่ก็ได้
อ๋อสามสิบสองอะไร
ฮักกระเหิมเลยสามสิบสอง
โอ้ยพอดีเนาะ
หนึ่งแล้ว
ไว้จัง
พอดีอ่ะ
ลูกก็สามลูกก็เราก็เจ็ดปีแล้วนะ
อ๋อ
ไปได้บ่
สามหัวซี่
ไปได้บ่ผัวผู้เดียว เขาเห็นเขาเห็นเขาก็ยังญาติแล้วเขาบ่เอา
อืมเป็นยังไง จับมีดดูใช่บ่อ๋อ ไปสิเอาได้ผัวเจ้าก็มีอยู่เนาะ ไปก็สร้างว่าเออ เออไปเห็นแล้วไปจะกล้าเอาผัวเจ้าก็มีอยู่
ลองลองฟ้าคนนี้ดี
เออโอ้ยเจ้าก็ได้ พี่น้องเอ้ย
เจ้าเห็นผัวแล้วจะตื่นอยู่แล้ว
มาซื้อซื้อตำกินพี่น้องเอ้ยเป็นได้นะ
เออเราเคยเห็นแล้วสั่ง
ฮะ
เอออินเดีย
อินเดีย อ๋อของเทศด้วยใช่
อ่ะลูกเราทุกเจ้าเห็นสามชายคือคือวันเลย
อืม
โอ้ยปัญหาว่าพ่อกันอยู่ใช่อีกอ้ายได้บัดนี้
มาได้มาได้สัมภาษณ์จะได้บาทนี่
พ่ออยู่สถานี
ได้พ่อได้ผัวอินเดียบ่
หืม
ได้ผัวคนอินเดียบ่
ก็ได้อีหลีของแล้วสิตัว
อ๋อ
มาบางแรก
เป็นได้เพิ่นตกยนต์บ่ ไปเจอกันที่ใช่น่ะ
ลูกก็คือกันไหน
เออ
ก็คือแม่เลยเขาผู้ชายผู้สาว
อ่า ตาย
อินเดียค่ะประมาณมาคนห่างกายใหญ่เลยคนห่างกายหน่อย
อืมแต่ไปสัมภาษณ์แล้วดีกว่าไม่ใช่ใช่นี่ เออ เราหู้ดีกว่าเออเราหู้เราหู้จักกว่ากว่าเมียเราอีก
แม่เท่าตอบได้ดีกว่านะ
เออ
ฮะล้านหลาน
อ๋อ แล้ว
ปกตินี่อินเดียมักขายโรตีนะ
เออไปก็ว่าผัวคนขายโรตีบอก
บ่
คำทักทายสบายดีกันว่านี่ใดก่อน
เราเฮ็ดเวีย
สบายเออ อ้าวอ่ะเขาบอกว่าว่าภาษาเออนามัสเต
นามัสเต อ๋อ นี่แต่เป็นขจีปตีเนาะ
ขาตีปฏิ
อ่า โอ้
ป้ามื้อนี้ผู้บ่าวมาออกขางออกแอวเนาะมื้อนี้เนาะ
จะกินว่าตับว่านักประเด็กนะนักเอาอีกเอาอีกตึงนัว
โอ้ยอย่าพาไปหน่อยมันสิเค็ม
บอกแล้วเนี่ยผัวจะกินยังกินแต่ต้มถั่วเหลืองก็มึงอื้อ มันฝรั่ง
อืม
แม่แม่เป็นกินได้ทั่วเลย
อ๋อกินแล้วนี่นี่กินแล้ว
มีบวงบ่
อ่าปากเจที่ไกลกัน
ชิมชิม
เอาบ่เนี่ย เอาก็เอาแล้วขยะก็เอา
กินตำสมบ่หลอบแรงมัน
กินข้าวนี่แหละ
โอ้กินเขาป่วย
ชิมชิม
ชิมมาบ่บุญชิมมาบุญ
เพราะปั้นเข่าพ่อบ่ซิมพูดธรรมดาเลย
เออมีซีชิมแบบซีแซ่บบ่แซ่บกันมันฮู้บ่ด้วยนะ
เออ เอาเขาอะไรต้องเติมปลาแดกแล้วสั่งกุ๊กกุ๊กแล้ว
บ่อึก
เด็กก็ว่าแล้วนะเขาเราเขาจะ
น้อยหนึ่งเนาะ
บันปลาแดกว่ะ
บ่บ่เลย
เอาจำพร้อม ปอ
อันนี้เขาเอิ้นว่าลาวสดสด
เค็มเนาะประเดี๋ยวกันเนาะ
อืม
บ่เสียไปถามสปอนตรงนี้ประแดกเข้มเลยหรือหวาน
อืม ปลาเด็กโบราณมันเข้มเลย อืม เอาสั่นพี่น้องเลย อ่า อ่า พอบ่บ่บุญพอกันนี่บ่ อืม
มากันใส่ถุงชุบลงแล้ว
เอ่อเท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยวอัน
สี่สิบห้าพัน
สลองเลยลูกสาว
เอ อโดย โอ้ยเหลืออีกห้าพัน โดยขอบใจเด้อ กินแซ่บๆเด้อ
ที่ได้อยู่จะขึ้นนะลูกสาว
พังเบิ่งแม่อีกมือสองมือนี่แหละโดยโดยโดย
แห้งๆแล้วก็เลยเมื่อ
โดย ไปมาทางพี่ก่อน ไปไปอยากรับอย่างนอนกับกาแฟเนาะ อืม วาย สร้างว่าแท้ อ่า
ไป
ฮ่า
แล้วจังหวะมันนั่นน่ะ
เนี่ยหรอบ่ เอา บอจันโทรสเต็ปสี่มือเนี่ย
โอ้โห
เนาะตำมะฮุ่งไง
โอ้ยผิดสูตรด้วยนะหัน
ผิดสูตรบ่อันดิ
กว่า
ไอ้ปื้นโดดสูตรเรา
ดึกดึกปืน
เออ อันนี้สูตรแล้วนะนี่นะ
มันถิ่มขึ้นหลังเลย
เดี๋ยวซื้ออันนี้กันเดี๋ยวไปให้
อุ่นไฟเอา
ซื้อไปให้พันละเมียก่อน
อืม
กินปลาขาวนี่แหละ
เนาะ
อืมกินยังบ่ได้
ก็สองปิ้งเริ่มเนื้อผักมันผู้เฒ่า
อืม
มาบุญปลานี่มันหายาก
หืม
เด็กห่าน ห่านดีแล้ว
ไก่กับห่านเนาะอยู่ใกล้กันนึง
เมื่อยดิกินทานกับห่าน
ห่านออกได้ได้ใช่ไหมเนาะ
เอาเรื่องยัง เบิดผู้ดีก่อน
เนาะไก่กี่ตัว
สี่สามเด็กยังสี่สาม ประมาณนั้น
ไปซื้อไก่ซื้อไก่มาซื้อว่าว่าได้ไก่วะ
อืมเอาจังโมงแล้วก็ออกไปแท้
โอ้แม่นะเลขเก้านะ
เฮ้ยจะเบิ่งคลิปจักบ่เนี่ย
เลขเก้า
อุ่นไฟเอา
ฮะ
อุ่นไฟให้มัน
เอาใช่เนี่ยประตู เออ เฮ็ดเองเลยบ่ไอ้ ผู้เดียวเลยบ่นี่
เครื่องน่ะเมียเฮ็ดให้เขาเอามาขาย
อ๋อแต่มาขายนี่ผู้เดียวทั้งตำทั้งหยัง
แม่นหมดนี่แหละตำปิ้งน้ำ
ตาย อ้าวตุ๊
บ่ทันก็ไหม้คือกันเด้
เออ
ประธานกับใหม่กัน
มันลูกเมียไปใช้บ่ซั่นน่ะ
อยู่เฮือนนี่แหละ
อยู่เฮือน
แม่น
บ่นะเฮาของใจตั้งแต่เมื่อคืนนี่เห็นเจ้าเว้าไทยๆ
อ๋อ เป็นเคยเป็นเคย
เจ้าเป็นคนไทย
แม่นแม่นแม่น
บ้า บาทนี่
เอาไปชิมแม่นี่
พี่น้องเอ้ย
ใช่ไหม
โอ
อาจารย์
้ชิแม่บ่จัน
ตำกับข้าวแซ่บเนาะเฮ็ด
อ่าอ่า
เออเพราะว่าข้อยกินผมมาซื้อแล้วได้เทื่อแล้ว พี่น้องฝั่งไทยพี่น้องเลย
จางเบิ่งพอดีแล้ว
โอ้ มาจากจังหวัดใดไอ้
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี พี่น้องเลยเป็นบ่
เคยไปเล่นอยู่ปะ
ฮะ
เคยไปเล่นอยู่
บ่เคยจักเทื่อ โอ้เมืองกาญ
แม่นแม่น
อืมสร้าง
มาขายนี่จักปีแล้วบัดนี้
มันก็
มาขายอันนี้ มาอยู่ลาวนี่
มาเป็นเคยอยู่พี่
มาได้เมียอยู่พี่
อะไรเมียอยู่พี่เนี่ย
มันก็
อืม
ตกบ่เห็นประมาณสิบสิบสิบเดือนแล้วบ่
สิบปีเลย
น่าสิได้แบบไหน
เป็นได้ไอ้
มันก็ม้วนอยู่เลย
ม่วนอยู่บ่
แม่น
เออ
เว้าบ่เป็นลักทีแรกกับภาษาลาวน่ะ
บ่เอาเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นเว้าภาษากลางเลยบ่
มาเป็นอยู่ มาเป็นอยู่พี่เลย
เพราะว่าเราเรามือคืนนี่นะแล้วว่าสำเนียงไทยนะข้อยก็บ่ได้บ่ได้ถามแล้ว อืมมันนี่สิมาถามเบิ่งพี่น้อง
ถามได้ถาม
เก่งเนาะ
คนไทยอีหลี อืม กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองอยู่บ่
โอ้หาก็มาช่วงสงกรานต์นี่
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อช่วงโควิดสองปี
เออแล้วว่า
หลังโควิดหมด
แล้วว่าแล้วว่าลาวยังบ่นั่นนะแล้วว่า
บ่แล้วยังบ่ต้อง
เด้อสำเนียงยังนั่นอยู่ บ่ได้ฮู้เลย
ยังบ่แข็งแรงบ่
มาขายนี่เลยบ่ไอ้หรือว่าหรือว่าไปขายทางอื่นนำ
ขายอยู่ที่
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมียนี่นอนอยู่เฮือน
นอนอยู่นั่นไล่เมียเลย
ตายคือดีแท้นี่ เออ เนาะ โอ้
พาลูกเนี่ย
อ๋อมีลูกพ่อมีลูกจะคนแหละ
สี่คนเลย
สี่คนผู้ เก่งคือกันเจ้ากันเนาะ โอ้ โอ้ย เอาเอาอันนั้นดิใส่เข้า
ได้แล้วครับ ได้มีแต่พวกนั้นนะบัตรพวกนั้นพวกปิ้งพวกฟางนะ
เขาจะว่าเนี่ยที่พัน
อืม
ปิ้งปลาปิ้ง
พอแล้วหมดกัน
ปิ้งปลา
เอามาอีกก็ได้เอาอีกสิบพันก็ได้
เขาว่า
เออจะแบบผู้หญิงผู้หญิงและเพิ่น
มันอยู่กลางค่ำกลางคืนอีกเนาะ แล้ว
ถึงกับตะลึง
เอาไว้
เห็นอยู่ในปิ้งกินกินตอนร้อนๆเนาะ นี่มันคักติดให้อยู่นี่ เส้นใหม่เราเลยปลาตัวใหญ่ครับปลาตัวใหญ่เนาะ ผักเนี่ยไปด้วยเนาะ
ไล่ไล่หมดเลยปะ
เออหมดเลยก็ได้หมดเลยก็ได้
นู่นอีกสามสิบ สามสิบใส่อีกเจ็ดสิบเจ็ดสิบแสนอีกแสนไปสองแสน
สองแสนเราไล่เงินลาวไปจนคล่องเนาะ
ชมเชน
สองแสนสองแสนสามสิบห้า
อ่าทุกเพิ่มไปเรื่อย อ่า อ่า อ่า
บุรี
อ่า ไป
เป็นการชนะบุรีแต่ว่ารัฐนี่มาทั้งหนึ่งมาด้านบุรีบ่
ได้ได้โอเค
ใกล้กันนะ
ไปพี่น้องเลยขึ้นไปกินข้าวกินน้ำบ้านนี่ เอ้ยเนาะ
เดินทางเมื่อก่อนไหน
อ้าวบ่เป็นหยังเป็นหยัง
ยาวเมื่อน้ำแต่ว่าบ่
เพิ่นเราก็อยากกินข้าวแล้วเนาะ
กินข้าวก่อนบ่
ไปข้าวโมงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง คือเก่าแล้ว
เคยเห็นนะ
ไป
มีมีเด็กน้อยครับ ฮะเนาะไปสามีแต่ เชิญกับหมูยาวเดินทางก่อน
เลยเลย อ่าจะไปก่อนกลับก่อนบ่
ก่อน
มีข้าวกินน้ำกันบ่ซะ
กินมาได้ช่วงพักหนึ่ง
เออ
ไปก็กินกินข้าวก่อนจังสิเมื่อข่อยน่ะบ่ได้กินข้าวบ่ได้เมื่อเนาะ
อืม
เปิดรถในภายในเช้า ไปเอาเครื่อง
โอ้โตจักว่าข้าวพังกับมาแล้วก็ซื้อขึ้นไปไปนั่งกินแล้วก็เมื่อ
เอ้าค่อยเอาเครื่องรถค่อยไว้เจ้า กิน
ไปตอนไหน
กินนี่นะ
มันกินนี่บ่ อ๋อตอนเปิดไม่สั้นไว้บ่
ไปไปโอเคฉันเนาะ ทางเบาเชียงกับเบายาวสิกลับก่อน อ่า โดย ไปไปไปขึ้นไปต่ออยู่ห้องพุ่นแหละพี่น้องเอาขึ้นยิ้มบาทนี่ ได้ได้ได้ที่แล้วบ่
ว่าอยากให้เจ้าไปซอยก็แน่
อันใดก็ โอ้ จังว่านี่แหละเนาะ อ่า ลูกเจ้าของให้มันรอดก่อน ลูกเจ้าของก็ยังอยู่ห้องนั่นคือกัน เฮานี่แหละลูกเฮานอนอยู่ห้องคุณได้ บ่ได้ เอาลูกเจ้าของให้มันรอดก่อน แมน ไว้แล้วเบิดสิบเช้าล้านแล้วนี่ อ่า ไป พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวกินน้ำก่อน โอ้ยกระเพาะขึ้นบาน โอ้ย ข้างง่อย กินแกงหน่อไม้พอเดียวนะผมแรง เอ้า ประเด็ก เพื่อนวินโมเมน เอ้า
มาพี่น้อง
แกะเท้าแกะ
มา
กี่ว่าอยากไก่ตายอยู่
เออกะกินก่อน
เข้ามาแล้วบ่
โอ้ยใช่ว่าอะไร
ไก่บ้าน เอาอะไรไก่ตอกมาอยู่กับบ้าน
ไก่มันจะใส่ก่อนนะ
เงินน้องอึ้ง
ไก่นิดหน่อยบ่
อันอันนี้ให้ให้หมดจืดเนี่ยปิ้งปลา
ไปได้ไหม
ไก่สวยงาม
เรา ต้องปลาบุกปลา
ว่ามันจะชื่อปลาเลย โอ้ยมันกินยากตามอัน
ก้างลายเด้
บ่มันจะสิกินหยังเนาะ
นี่นี่นี่ตับปลาเนี่ย
นี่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 
อยากได้อยู่บ้าน
มาพี่ประตูนมามาให้ข่อยพี่
เจ้าเจ้า
เพราะว่าข่อยบ่ได้กินหรอก
เอ้าเจ้ากินบ่
บ่ข่อยอิ่มนะ
อ้าว
อ่าโธ่
เห็ดแล้วอยากแล้ว
กินข้าวสามัคคี อ่า
ยังไม่อีก
เอาเขาจนชื่อเนาะ
เก็บในขาจ้ะ
โอ้ยสีมือตำนี่พี่น้องฝั่งไทยได้นี่ แล้วบ่ได้เมียคนเรา ปลามือ มือนี่แล้ว ชื่อใช่ว่า
ชื่อแล้วนะ
อืมหน่อไม้ต้มน่ะเบิดถุงนึงข่อยเฮ็ด แต่ว่าเจ็บท้องอยู่ผู้เดียวนี่
อ่าไม่ต้องป้าสอนว่า อย่างนะ
เอียงนะ
ต้องมา
เอียงเอียง
ถามแล้วอ่ะ
เออ
ถูกอะไร ร่างกายมึงมาแล้วแม่เหรอวะ
มานะ
เราใช่บ่
เขาเขาคือด่ากูมาว่ะ เอาถามมาถุงอะไรหรอ เราไปว่าเราไปว่าหลังกันย่างไปเลยนะเอ้ามานะแม่เหรอวะเอาคือบอกกูมาว่ะ
เออระวังกลับมา
เออ
อืม
มาเบิ้งเหรอวะ
อืมอืม
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
โดยโดยโดย
ตำกล้วยตอนนี้
กิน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 
มาแต่กล้วยเพิ่นเนาะเมื่อไหร่ตามกล้วย
เขาไปจากเนี่ย
ยี่ห้อนี้ได้เหมือนนั่นกะเพิ่นชื่อใช้มือเพิ่นมานะ อ่าแล้วก็อืม มาแล้วก็แกะแล้วก็ใส่ผู้เดียวได้ เออข่อยก็บ่ได้กินน้ำเพิ่นหรอก <laughs> จังว่าก็กินข้าวได้มื้อนั้นกะ เป็นเป็นอะไรคือว่าหมักตำกล้วยกับข้าว ค่อยผัด
ลองลอง
เนาะคำว่าตำมักทั่วมักแตงใครอยู่อืม
แม่เจ้า เกลียด
บ่มันมันก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาเฮาบ่ได้บ่ได้ขู่สู่ค่อยกินเนี่ยนะ
โอ้ยเหล็กห่านออก
อ่าเนาะ เอา มันตุ่มมาโฮมกันกินข้าวพี่น้องเลย เมื่อคืนนี่กินกับอาจารย์
จำชิดบ่
<laughs> คิดบ่ชิด เออคือได้นั่งทึ่งเนาะเฮ็ดเอ็มเตื้อมอยู่ เฮ็ดกับพฤษี
เขาแช่ดิ
โอ้ยตาย
อาจารย์มันจำชินเด้
เออข้าวบัญชาเลยเนาะ
เอาไปหาคนกินเยอะเนาะมื้อเทื่อเนาะ
กินอยู่บ่
บ่ก็มาตามรักมันก็ ที่มีเข้าบ่เข้ากับมือเทื่อเก่าเลยอาจารย์
มาแม่มาเนี่ย
แต่ว่านี่
บ่ได้มา
เพิ่น
พาบ้านเขานี่สองเนาะ
สอง
เต้าเป็น
บ่ย่านถามแล้ว
อันคือคือคือในในกรณีที่ว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัตินี่ มื้อละเทื่อนี่ กินตอนใดก็ได้ได้คะแนนจะเลยสิบสองโมง
ขอให้วันอาปาก
อย่ากินตอนใดก็ได้ในระหว่างนั้นน่ะ อ่าคือคือบางบาง
ได้ลูกปลา
เลยสองโมงเนี่ยกินได้เนาะ
อืม
ไปสินะ
ไม่เลยเที่ยงไปนะ ทำก็กินแปดเก้าโมงนี่ก็ได้ยาวเลยบัด อืม
ปลาลูกปลาลูกชุนเกลือ
อ่าโธ่ เป็นจะแซ่บแต่นัวเนาะ อยากอยากให้ อาจารย์มาเจอเจ้าได้เมื่อคืน เราว่ากินข้าวบ่ค่อยแซ่บเราป่ะ อืมในนั้นดอกเพิ่นน่ะ เฮ้ย ให้มีผู้พากินบ่
เอาเที่ยงเมื่อหรอ
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
เอาเว้ย
เป็นผ้าชื่อปลาเมื่อให้ประตูประเท่าบ่ หรือว่าให้ไผนี่แหละ อืม ซื้อแนวขลำ ปลาโธ่พี่น้องเลย ไปฉันบ่เตียงจะจบคลิปก่อน เนาะนั่งเบิ่งเพิ่นนี่ก็ เบิดก็เบิดดอกก็บ่ได้ว่าดอกอันนั้นก็ขออิ่มแล้วอิ่มอีหลี เออ
ใครกวนบ่เบิดบ่
อืมกินรสมันบ่เบิดนี่ก็เสียดาย เนาะอืมกินเบิดรสมันจึง
ยังอะไรอืม อืม
ยี่ห้อได้ยี่ห้อนั้น
ได้ว่ะอืม อืมบอกเลย จอดเลยนะ
อ่ะเนาะ มาเตียงก็จะขอจบคลิปก่อนมานี้ในค่ำคืนที่สามที่สี่เลย อ่าอยู่นอนอยู่ห้องหมอ วันนี้กับหมู่ครูมาลิดน้ำพี่น้องเนาะ ซื้อตรงซื้อตำมากิน อ่า อ่ะจะได้ก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป จนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ไปซื้อส้มตำมาสู่กันกิน
อยู่หัวต่อไป
ฮ้อนท้องบ่บะ
เศร้าเลยได้หรอ
อืม
ถือแล้ว
อืม อ่ะสบายดีพี่น้องนี่เด้อวันนี้เด้อจบคลิปกันเด้อโอ้ย อ่ากิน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 
ไม่ได้ว่าชนิด
สบายดีเด้อนะ
ไปดีทุจ้าก็ลูกทุจ้าก็เล็กๆจ้าจ้า
อืมกินแล้วก็เมื่ออาบน้ำอาบในนอนไผนอนเล่าวันนี้เนาะโอ้ย